สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ยเรื่องที่ต้องใส่ใจก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแหละเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณและก็ดาวเรื่องสุขภาพเนี่ยมันมีความอ่อนยิ่งเดี๋ยวในช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวมันมีเกณฑ์กับการเดินถอยหลังมันก็ยิ่งจะเพิ่มความอืดอื้อกับเรื่องตัวคุณความเหนื่อยที่มันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเหมาะกับการเปลี่ยนที่นอนบ้างอันนี้ถือว่าอาจจะเป็นการแก้เคล็ดนะจะได้ไม่ต้องห่วงกับเรื่องสุขภาพมากนัก ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยกลับเป็นเรื่องที่เด่นสำหรับชาวลัคนาเมษในเดือนนี้นะมันมีเกณฑ์กับการได้เงินก้อนใหญ่และอาจจะได้จากการสนับสนุนได้จากการให้ความช่วยเหลืออะไรต่างๆกับเรื่องของการเงินซึ่งเด่นแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยข้อดีก็คือดาวการงานของคุณไม่เดินถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นความอืดความช้ากับเรื่องการงานมันก็จะหมดไปแล้วนะครับส่วนในเรื่องของความรักข้อดีก็คือมันเป็นเดือนที่ศักยภาพของคู่ของคุณเนี่ยจะกลับมายิ่งใหญ่มีศักยภาพที่ดีและมีส่วนกับการช่วยส่งเสริมตัวคุณได้ดีให้ความรู้ให้คำแนะนำอะไรต่างๆกับคุณได้ดีในเรื่องของโชคลาภมันก็ยังอาจจะเป็นโชคลาภที่ถ้ามันจะมีเกณฑ์กับการเกิดได้มันคงเป็นโชคลาภที่ไปเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นเรื่องแปลกๆสิ่งหรืออะไรต่างๆที่คุณไปมูมันก็มีโอกาสกับโชคลาภทางนั้น รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันว่าในเดือนพฤศจิกายน 2567 เนี่ยชาวลัคนาเมษจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับว่านี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้เกร็ดโหราศาสตร์ไทยหรือการดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยเนี่ยทุกวันพฤหัสเวลา 14 นาฬิกาผมจะมีการไลฟ์สดเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ตอบคำถามอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีความชื่นชอบก็เข้ามาพูดคุยเข้ามารับชมรับฟังกันได้ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมษคือดาวอังคารในเดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยยังโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุนะครับดาวเนี่ยดูอ่อนกำลังเพราะดาวได้ตำแหน่งนิดเวลาดาวอังคารอยู่จุดนี้เป็นจุดที่เขาอ่อนกำลังที่สุดเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนิดแต่ข้อดีก็คือมันยังเดินโคจรอยู่ในองศาก็เรียกว่าอยู่ในฤกษ์ที่ดียังอยู่ในราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นในมุมที่ดีมันก็ยังมีโอกาสที่จะทำอะไรมันก็ยังส่งผลดีกับคุณแค่คุณอาจจะดูอ่อนไหวกับสิ่งต่างๆได้ง่ายหรือบางทีคุณก็อาจจะต้องไปทำอะไรที่ต้องไปทำอะไรร่วมกับกลุ่มหรือไปทำอะไรให้กับส่วนรวมเนี่ยนะครับอันนี้ก็ ถือว่ามันอยู่ในสภาวะแบบนี้และจริงๆดาวจะอยู่ตรงนี้ไปยาวๆนะข้อหนึ่งที่อาจจะดูส่งผลไม่ค่อยดีด้วยที่คุณจะต้องระวังก็คือดาวอังคารนอกจากเป็นดาวตัวคุณเนี่ยเขาทำอีกหน้าที่หนึ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะซึ่งอาจจะหมายถึงเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นเวลาดาวมันมีความอ่อนกำลังมันก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่แบบสุขภาพมันดูมีความแข็งแรงอะไรดีแถมในเดือนนี้เนี่ยก็มีดาวมารวมอยู่ในช่องสุขภาพของคุณหลายดวงเลยไม่ว่าจะเป็นดาวเกตเวลาไปอยู่ช่องไหนก็จะกระตุ้นช่องนั้นเพราะฉะนั้นอาจจะแบบมีเกณฑ์ป่วยอะไรแบบแปลกๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับดาวพุธที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดก็จะเชื่อมโยงเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินอาหารโรคกระเพาะนะครับกรดไหลย้อนอะไรเนี้ยนะครับมันก็จะมีเกณฑ์กับการกระตุ้นอาการพวกนั้นที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณได้อีกโดยเฉพาะเรื่องของไอ้กรดไหลย้อนอะไรเนี่ยเดี๋ยวช่วงตั้งแต่วันที่15ไปดาวพุธจะเริ่มเดินถอยหลังมันอาจจะส่งผลให้ดาวพุธที่มาจากคำว่าอริปัญหาเก่าๆเวลาดาวเดินถอยหลังปัญหาเดิมๆอาจจะสร้างผลต่อเรื่องของการป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ใจกับเรื่องสุขภาพและอันนี้เป็นเรื่องหลักๆนะครับการที่ดาวอังคารมาจากคำว่ามรณะที่แปลว่าไกลที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงก็ได้มาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องบ้านครอบครัวบางทีอยากจะอยู่บ้านแต่เวลาดาวมรณะมาอยู่ในคำว่าพันธุด้วยเนี่ยมันก็เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงที่นอนย้ายที่อยู่อะไรที่มันจะเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการไปพักที่อื่นบ้างเปลี่ยนหรือแม้แต่แบบจัดที่นอนใหม่ให้มันดูเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงบ้างก็อาจจะเป็นการแก้เคล็ดกับเรื่องสุขภาพของคุณจะได้ไม่ต้องมากังวลกับเรื่องสุขภาพมากนักมันเหมือนกับเราก็จะได้ไปวุ่นวายกับเรื่องการต้องเปลี่ยนต้องปรับเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่นอนที่อยู่อะไรเงี้ยมันจะได้ไปวุ่นกับเรื่องนั้นซะแทนนะครับถือเป็นการแก้เคล็ดแล้วกันนะครับส่วนในเดือนนี้มีดาวย้าย2ดวงซึ่งดาวศุกร์เนี่ยย้ายในช่วงวันที่ 9 พฤศจิกาและจะอยู่ตรงนี้ไปจนถึง 4 ธันวาคราวนี้ดาวศุกร์ย้ายไปเนี่ยเขาไปได้กำลังดีดาวได้ตำแหน่งมหาจักรแปลว่ามีกำลังยิ่งใหญ่นะครับดาวศุกร์ทำหน้าที่เป็น2เรื่องสำหรับชาวลัคนาเมษเป็นเรื่องการเงินกับเป็นเรื่องคู่นะครับดาวไปมีกำลังดีและไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะที่แปลว่าความเจริญส่งเสริมเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ซึ่งเดี๋ยวเราไปพูดในเรื่องการเงินมันมีเกณฑ์ที่คู่ของคุณจะได้รับเกียรติอะไรต่างๆและมีส่วนกับการช่วยส่งเสริมกับคุณได้ดีซึ่งก็จะไปลงรายละเอียดในเรื่องความรักแหละแต่โดยหลักๆการย้ายของดาวศุกร์ค่อนข้างส่งผลดีกับคุณทั้งในเรื่องการเงินและในเรื่องเกี่ยวกับความรักที่จะมีส่วนกับการได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมกับคุณได้ดีจากเดิมที่ดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะมันมีเกณฑ์เสียเงินมันมีเกณฑ์น่าเบื่อกับเรื่องคู่อะไรแบบนี้นะครับพอย้ายไปก็ไปอยู่ในจุดที่ดีนะครับและศุกร์ไปอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านศุกร์มันก็ส่งผลดีต่อดาวพฤหัสที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะที่แปลว่าชื่อเสียงการสนับสนุนส่งเสริมสำหรับคุณด้วยนะครับพอวันที่ 16 ดาวอาทิตย์ก็ย้ายซึ่งดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่จุดนี้ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะก็ อาจจะต้องไประวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสายตาเพิ่มอีกอย่างเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคราวนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากคำว่าปุตตะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานเรื่องบริวารเรื่องลูกน้องไปอยู่ในคำว่ามรณะอีกอันนึงก็อาจจะแบบเป็นจังหวะที่ลูกหลานจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลก็ได้นะแต่ในมุมที่ดีเนี่ยดาวเนี่ยไปเล็งกับดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าสุภะแสดงว่าการที่เขาจะต้องไปทำอะไรที่ไกลจะต้องห่างจากคุณไปเนี่ยเขาก็มีเกณฑ์กับการได้ไปทำอะไรที่มันเติบโตหรือก้าวหน้าของเขาอันนี้ก็คืออาจจะต้องระวังลูกหลานป่วยแต่ถ้าเกิดบางทีเขาจะต้องไปทำอะไรที่ไกลอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่การที่เขาไปทำเนี่ยเขาจะไปทำได้ดีและมันมีผลต่อความเจริญมีผลต่อความก้าวหน้าของเขาอันนี้ถือว่าอยู่ในมุมที่ดี ส่วนพอ 29 อย่างที่บอกดาวอังคารที่เป็นทั้งตัวคุณที่เป็นทั้งเรื่องสุขภาพเดินถอยหลังมันก็จะส่งผลให้คุณดูอืดดูเฉื่อยดูเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นส่วนในเรื่องของสุขภาพก็อาจจะดูไม่ค่อยปลอดโปร่งเพิ่มขึ้นอีกนะครับจะเป็นลักษณะที่ถือว่าโดยหลักๆเนี่ยตั้งแต่ช่วงนี้ไปคุณอาจจะต้องใส่ใจกับเรื่องสุขภาพมากหน่อย มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งในช่วงก่อนวันที่9เนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะนะครับเพราะฉะนั้นการเงินตกมรณะแน่นอนครับมันมีช่วงที่จะต้องใช้จ่ายเยอะหน่อยมันมีเหตุจะต้องเสียออกไปดาวเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองด้วยนอกจากจ่ายของตัวเองบางทีอาจจะต้องจ่ายไปกับเรื่องของคนอื่นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะดูรายจ่ายเยอะในช่วงต้นเดือนแต่อย่างน้อยในมุมที่ดีก็คือดาวการเงินของคุณเนี่ยเขายังไปเจออยู่กับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันแสดงว่ามันจะมีเรื่องของการต้องใช้จ่ายมีเรื่องของปัญหาอะไรแต่อย่างน้อยคุณก็พยายามปรับกับเรื่องการจะต้องจ่ายต้องจัดการเรื่องของการเงินได้ดีเพราะมันเป็นคู่ธาตุน้ำแหละนะครับคราวนี้ในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอดาวศุกร์ย้ายในวันที่9นะครับดาวการเงินออกจากภพมรณะเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็ลดลงหรือค่าใช้จ่ายที่จะต้องไปเกี่ยวกับคนอื่นมันก็ลดลงไปดาวการเงินมาอยู่จุดนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรเลยนะแปลว่ามันมีความยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีเงินอะไรที่มันสัมพันธ์ในตอนนี้จะได้เข้ามาอะไรเนี่ยมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่เพียงแต่ว่าเวลาดาวได้ตำแหน่งมหาจักรคุณก็ต้องลุยด้วยนะคุณก็ต้องฝ่าฟันคุณก็ต้องมุ่งมั่นด้วยมันก็จะมีเกณฑ์กับการได้เงินก้อนใหญ่ๆดาวไปอยู่ในคำว่าสุภะที่แปลว่าความเจริญสนับสนุนนะครับความก้าวหน้าเพิ่มเติมเติบโตเพราะฉะนั้นในมุมที่จะได้มามันก็จะมีเกณฑ์ได้เงินแบบได้เงินสปอนเซอร์นะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอะไรที่เกี่ยวกับการเงินซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับหรือสำหรับใครที่ทำธุรกิจในจังหวะนี้ถ้าเกิดคุณ แพลนอยู่แล้วกับการจะขยายกิจการของคุณนะครับเพราะสุภาพแปลว่าการเติบโตมันก็จะมีความชัดเจนกับเรื่องการเงินของคุณที่จะได้ขยายเติบโตเพราะดาวศุกร์ไปอยู่บ้านพฤหัสและพฤหัสอยู่บ้านศุกร์อะไรที่เกี่ยวกับการเงินมันพร้อมที่จะเกิดการขยายหรือการที่จะเติบโตขยายมันพร้อมจะเกิดกับเรื่องธุรกิจการเงินของคุณอยู่แล้วพอดาวมันย้ายมานะครับถึงแม้ดาวการเติบโตหรือการขยายเนี่ยดาวมันเดินถอยหลังอยู่มันก่อนหน้านั้นก็อยากจะขยายแหละแต่มันดูมีความล่าช้าแต่พอดาวมันสลับบ้านกันมันถูกกระตุ้นมันก็จะมีโอกาสกับการที่จะเพิ่มที่จะขยายที่จะได้รับการสนับสนุนได้เด่นในจังหวะนี้และเดี๋ยวพอวันที่16ดาวอาทิตย์ที่ย้ายมานะครับดาวอาทิตย์ย้ายมาอย่างที่บอกไประวังเรื่องสุขภาพลูกหลานหรือลูกหลานจะต้องไปอยู่ไกลอะไรต่างๆเนี่ยแต่ดาวอาทิตย์ในมุมที่ดีก็คือมาเล็งกับดาวพฤหัสซึ่งมันทำให้ดาวพฤหัสเรื่องของการได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมนะครับหรือการขยายเพิ่มเติบโตอะไรเนี่ยมันก็มีดาวคู่มิตรมากระตุ้นก็ยิ่งชัดเจนว่าอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจมันก็จะมีโอกาสดีที่จะได้เติบโตที่จะได้ขยายที่จะได้อะไรเพิ่มเข้ามาหรือแม้แต่การจะได้รับการสนับสนุนเข้ามา มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวเสาร์นะครับในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีก็คือดาวการงานของคุณดาวเสาร์เนี่ยหยุดเดินถอยหลังและตั้งแต่วันที่4เป็นต้นไปก็ไม่ได้เดินถอยหลังแล้วก็จะเดินอาจจะยังเดินช้าหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเริ่มเดินไปข้างหน้าแล้วก็จะเริ่มเดินเร็วๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในมุมที่ดีจากเดิมที่มันมีความอืดมันมีความล่าช้ากับเรื่องการงานมันก็จะหมดไปดาวยังอยู่ในคำว่าลาภะที่แปลว่าการได้เข้ามาโชคลาภความสำเร็จเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสกับการได้งานอะไรเข้ามาข้อดีเลยนะครับถือว่ามันทำให้งานที่จะได้เข้ามาหรืองานที่มันจะสำเร็จลุล่วงไปเนี่ยมันก็ไม่ช้า แต่องค์ประกอบหนึ่งที่อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในเดือนนี้ก็คือเดี๋ยวพอวันที่16ที่ดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของลูกน้องที่ลาป่วยนะครับลูกน้องย้ายลูกน้องออกไปอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องลูกน้องที่หายากด้วยในช่วงนี้นะครับแต่จากการที่ดาวเนี่ยมันไปอยู่ใน เล็งอยู่กับดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าสุภะถ้ามองในมุมที่ดีก็คือลูกน้องที่ย้ายที่ออกไปเนี่ยเขาก็อาจจะมีเกณฑ์กับการได้ไปเติบโตอะไรของเขาด้วยเหมือนกันแต่สำหรับคุณก็อาจจะมีผลกระทบกับการหาลูกน้องยากหน่อยในช่วงนี้หรือ ลูกน้องไม่ค่อยมีอะไรลักษณะแบบนี้ ส่วนจุดที่เกี่ยวกับตัวคุณก็คือเดี๋ยวพอวันที่29ไปแล้วดาวอังคารดาวตัวคุณเนี่ยจะเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นคุณเองแหละที่จะดูอืดจะดูเฉื่อยจะดูเหนื่อยขึ้นคุณก็ต้องพยายาม พยายามวางแผนอะไรให้ดีนะครับแล้วก็อาจจะมาจากเรื่องสุขภาพก็ได้นะครับคุณก็ต้องใส่ใจซึ่งเดี๋ยวมันก็คงอาจจะไปมีผลกระทบกับเรื่องงานได้เหมือนกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้เนี่ยก่อนวันที่16นะมีดาวอาทิตย์มาอยู่ในช่องความรักของคุณมาจากคำว่าปุตตะมันก็อาจจะทำให้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าคู่ทำตัวดูเป็นเด็กนะในมุมที่ดีก็อาจจะมีความสดใสเกิดกันบ้างนะครับแต่ดาวเนี่ยมันมีกำลังอ่อนนะครับจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะต้องระวังก็คือมันก็อาจจะมีอะไรที่มันแบบรู้สึกเหมือนมีคนมาทำให้คุณรู้สึกสดใสอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผล ในมุมเสียอะไรไม่ดีมากนักนะเพราะดาวมันมีความอ่อนอิทธิพลที่มันเกิดมันไม่ได้มากนักนะครับส่วนดาวคู่เองเนี่ยดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะในมุมที่ต้องระวังดาวมีความอ่อนกำลังด้วยคุณก็อาจจะต้องให้คู่ใส่ใจกับเรื่องสุขภาพหน่อยเพราะเขามีเกณฑ์ที่จะป่วยได้เหมือนกันนะครับหรือบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคู่คุณก็ไม่ค่อยเป็นตัวเองเพราะดาวเขาได้ตำแหน่งประแล้วบางทีมันก็ส่งผลให้รู้สึกแบบเบื่อได้บ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียกับความน่าเบื่ออะไรที่มันแย่มากนักนะเพราะอย่างน้อยดาวเขาอยู่กับดาวที่มันดีต่อกันมันเป็นคู่ธาตุน้ำแสดงว่าบางทีมันอาจจะมีความเบื่อบ้างแต่มันก็ยังสามารถปรับกับเรื่องปัญหาพยายามปรับแก้กับความห่างความเบื่ออะไรต่างๆยังอยู่ในมุมที่ดีนะครับคราวนี้จุดเด่นก็คือในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่9พฤศจิกาจนถึง4ธันวาดาวศุกร์ดาวคู่ของคุณย้ายไปอยู่ในจุดนี้ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะสุภะแปลว่าชื่อเสียงแปลว่าความเจริญแปลว่าการส่งเสริมดาวเนี่ยมีกำลังเด่นเลยได้ตำแหน่งมหาจักรเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่คู่ของคุณเองสำหรับคนมีคู่นะมันจะเป็นช่วงที่คู่ของคุณเนี่ยเขามีศักยภาพดีนะครับเขาอาจจะได้รับเกียรติหรือเขาอาจจะมีเกณฑ์กับการเติบโตก้าวหน้าอะไรของเขาใหญ่ๆที่เขาทำได้ดีนะครับซึ่งถ้าเกิดจะมีอิทธิพลกับคุณก็คือเวลาไปอยู่ในคำว่าสุภะแปลว่าการส่งเสริมสนับสนุนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณให้คู่มาช่วยมาให้คำแนะนำมาคอยสนับสนุนมาคอยช่วยส่งเสริมคุณเนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์กับการส่งเสริมคุณได้ดีนะเพราะเขามีศักยภาพดีซึ่งอันนี้คือจุดเด่นเลยที่ทำให้คุณรู้สึกว่าศักยภาพของคู่เนี่ยมีผลดีพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมคุณได้ดีคุณก็ควรจะใช้โอกาสนี้ให้คู่มาช่วยมา ให้ความรู้มาสอนมาแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวกับคนมีคู่นะครับส่วนคนโสดก็แน่นอนเวลาตอนที่ดาวความรักเป็นประแล้วไปอยู่ในภพมรณะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ได้ใส่ใจสนใจกับเรื่องของความรักก็ได้นะครับ แต่พอดาวมาอยู่ในภพสุภะเนี่ยดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรและอยู่ในจุดที่พร้อมจะสนับสนุน support ส่งเสริมคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดมันมีเกณฑ์ที่ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนถึง 4 ธันวาคมคุณมีเกณฑ์กับการที่จะมีคนเข้ามาสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่จะมาให้การสนับสนุนนะครับกับคุณยื่นข้อเสนออยากจะสนับสนุนส่งเสริมอะไรคุณเนี่ยนะครับหรือถ้าเกิดคนที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยก็มาแล้วมีส่วนกับการช่วยสนับสนุนคุณอยู่ในมุมที่ดีนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีกับเรื่องความรักสำหรับคนโสดในเดือนนี้นะครับ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวราหูนะครับในเดือนนี้ดาวโชคลาภยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศที่แปลว่าสิ่งลับๆอะไรที่ไปเกี่ยวกับคดีความอะไรที่ไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศดาวยังอยู่ในฤกษ์ที่ดีแสดงว่ามันก็ยังเรื่องของโชคลาภถ้าเกิดคุณคาดหวังโชคลาภอะไรที่หรือความสำเร็จที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของด้านต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไปเกี่ยวกับด้านของคดีความอะไรแบบนี้มันก็ยังมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เพราะในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอวันที่ 9 ที่ดาวศุกร์เขาย้ายไปดาวศุกร์ไปได้ตำแหน่งมหาจักรแต่ดาวศุกร์ไปอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านศุกร์สลับบ้านกันมันทำให้ดาวพฤหัสเองก็มีความแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นโชคลาภของคุณไปอยู่ในคำว่าวินาศส่วนดาวพฤหัสก็ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศที่มันแข็งแรงขึ้นมันก็จะมีเกณฑ์ที่อะไรที่เกี่ยวกับความสำเร็จที่ไปเกี่ยวกับเรื่องคดีความที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศจากเดิมเนี่ยไอ้ดาววินาศดาวพฤหัสมันเดินถอยหลังมันดูมีความอืดมันมีความช้าแต่พอเดือนนี้มันถูกกระตุ้นมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จที่ไปเกี่ยวกับเรื่องด้านต่างประเทศด้านคดีความของคุณได้เพิ่มมากขึ้นนะครับโอกาสที่มันจะสำเร็จลุล่วงมันก็จะเกิดได้ดีไม่อืดมากนักและยิ่งพอ 16 ดาวอาทิตย์ย้ายมาก็มาเล็งดาวพฤหัสเจ้าเรือนคำว่าวินาศอีกมันก็ยิ่งไปกระตุ้นชัดว่าไอ้เรื่องนั้นเนี่ยมันก็จะมีมิตรที่ดีที่มาคอยช่วยด้วยนะครับก็ส่งผลให้สำเร็จได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับนักเสี่ยง ก็ในเดือนนี้เนี่ยการที่ดาวโชคลาภของคุณยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศและในเดือนนี้ไอ้อะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศเนี่ยมันถูกกระตุ้นแน่นอนคุณก็อาจจะต้องไปเสี่ยงกับอะไรที่มันเป็นเหตุการณ์แปลกๆหรือสิ่งที่คุณไปมูไปขอไว้เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่ถ้าจะมีโชคอะไรมันก็จะเป็นโชคลาภกับด้านนั้นแหละหรือถ้าเกิดคุณจะไปเสี่ยงอะไรคุณก็ต้องไปเสี่ยงอะไรที่มันไม่ได้เป็นทางการไปเสี่ยงอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับของประเทศเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้มันก็เพิ่มโอกาสกับการมีโชคลาภของคุณในเดือนนี้ได้อยู่นะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ